โอเคครับ ช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าจะยิ้มยังไงดี แต่คุณครับ ผมไม่ได้ยิ้มเพราะว่าผมโลกสวยนะครับ แต่ว่าผมยิ้มเพราะว่าผมรำคาญในเสียง
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
อือหือกูว่าป่านนี้รถคันนี้นี่ขายหมดร้านแล้วแหละ คือผมเข้าใจนะว่าเวลาที่เราพากย์เนี่ยเราต้องมีการสะบัดไปมาเพื่อว่าให้เรามี feeling ไปกับการพากย์ใช่ไหมดีนะฮะที่ห้องนี้มันใหญ่ไม่งั้นมันก็คงจะพังชิบหายเลย แล้วสรุปแล้วนี่มันมาจากไหนกันแน่ฮะ โอเคครับ ผมจะสอนให้กับคนที่มีสมองเพียงแค่สองหมื่นสองพันเซลล์ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งทุกๆอย่างนั้นมันเริ่มมาจากแอป TikTok ครับผม แอปพลิเคชันที่สมัยนี้นั้นใช้ในการเต้นรำแต่ไม่มีการสอนการเต้นรำเลย
This is how you debone a chicken wing.
และก็ใช่ครับ ใช้ในการหากินคอนเทนต์แทน YouTube ครับ เพราะว่าเอ่อ YouTube Content Creator มันเยอะไปแล้วนะฮะ TikTok มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะใช้ชีวิตต่อได้ และมันมาจากแผ่นดินจีน ถึงแม้ว่าสีจิ้นผิงจะเล่นไม่เป็นก็ตาม มี user เล่น TikTok นี้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนครับ ว้าว ผมไม่ได้ตอแหลแล้วครับ แต่ว่าใน หนึ่งพัน ล้านในนั้นมีอยู่คนหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์ให้คนไทยต้องอึ้งดุดัน ตะโกนเก่งไม่กลัวใคร และเขานั้นชื่อว่า Grid Tone Voice Over
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เจ็ดแสนคนติดตามเขา แปดจุดสาม ล้านคนชอบเขา แต่ว่าทั้งหมดนั้นฟังเขาไม่ออก ก่อนที่จะทำให้มันดูแย่กว่านี้นะฮะ พูดตรงนะครับว่าคอนเทนต์ที่เป็นนักพากย์แบบนี้ถือว่ามันเป็นแนวใหม่ในการทำคอนเทนต์เลยนะฮะ เมื่อคุณดูละครเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ คุณก็จะมาเข้าสู่ช่วงโฆษณา และไอเสียงที่ขายรถแบบนี้แหละครับที่คุณชอบ แต่คุณไม่รู้ว่ามันมาจากใคร และผู้คนก็รับรู้นะครับ แล้วก็ติดใจแล้วก็พูดคำว่า
ดุดันไม่เกรงใจ Ford Ranger Raptor
รำคาญไหมครับ ครับ แต่ว่าชายคนนี้ทำได้มากกว่าขายรถครับ เขายังมีอีกหลายโฆษณาที่เขาพากย์ครับ ยกตัวอย่างนะครับ โฆษณามอเตอร์ไซค์
New C B R one fifty R Real Racer Spirit.
โฆษณาเป็นนักข่าว
สวัสดีครับ I am Grit Sukawat and you're watching News Update.
โฆษณารักชาติ
Home is a lot of things. But above all else,
โฆษณาเครื่องดื่มชูกำลัง
Protect Technology for Performa by P T T Lubricants.
และอีกมากมายครับ โอเคนะครับ This video was sponsored by Robiky Voice Overs.